โอเค ก่อนอื่นขอโทษสำหรับเรื่องพัดลมเนาะ เสียงพัดลมอาจจะดังไปหน่อยพอดีมันร้อนนะ มาเข้าเรื่องเลยดีกว่า จอย จอยแพง จอยแพง อันนี้แปดเก้าร้อยบาทนะ สามสิบเหรียญไม่แน่ใจ สั่งจากต่างประเทศ อันนี้ไม่ถึงสองร้อยมั้งนะ ยืมเพื่อนมาด้วยซ้ำ งั้นจอยนี้ฟรีนะ พอดียืมเพื่อนมา แต่ว่าราคาน่าจะไม่ถึงสองร้อย อ่า อย่างเรื่องเลยเรื่องความยุ่งยากในการใช้งาน แน่นอนจอยแบบพวกนี้มันยุ่งยากกว่า เพราะว่ามันไม่ได้เสียบแล้วเล่นได้ทันที มันจะต้องแปลง มันจะต้องแบบทำหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ถ้าเป็นเกมใน Steam มันง่ายหน่อย เพราะว่าเราให้เข้า Big Picture คือ คือเสียบจอยแล้วนะ อันนี้เสียบจอยแล้วเห็นแสงไฟอยู่เนาะ เปิดอนาล็อก จอยราคาถูกๆต้องเปิดอนาล็อกด้วยนะ ถ้า ถ้าไม่กดเปิดมันใช้อนาล็อกขวาไม่ได้ โอเค จะได้แล้ว ทดสอบใน Apex แล้วกัน คือจริงๆความต่างของจอยแพงกับจอยถูกเนี่ย ที่มีผลต่อการเล่นเกมจริงๆนะ คืออนาล็อก สำหรับผมนะ ปุ่มอื่นเนี่ยมันแล้วแต่ เพราะว่ามัน มันแล้วแต่คนเนาะ เพราะว่ามันก็ตามงบอ่ะ มันก็สัมผัสมันอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้เหมือนกันนะ แต่ที่ส่งผลจริงๆคืออนาล็อกนี่แหละนะ คือสัมผัสเนี่ยมันก็แก๊ก สัมผัสมันปุ๊บ มัน มันหมุนๆแล้วมันรู้สึกได้ถึงความก๊อกแก๊กอ่ะ แต่ถ้าเป็นคนที่ยังไม่เคยจับจอยมาก่อนในชีวิตเนี่ย อาจจะยังไม่รู้สึกอะไรนะ คุณจะรู้สึกก็ต่อเมื่อคุณจับจอยที่มันมีราคามาก่อนแล้วเท่านั้นนะ ถ้าคุณจับแค่จอยราคาแบบพวกนี้ คุณอาจจะยังไม่รู้สึกถึงอะไรมากเท่าไหร่นะครับ โอเค โอเค เข้าได้แล้วนะ กับเรื่องของการหัน เรื่องของ Dead Zone เนี่ย Dead Zone หลายๆคนอาจจะไม่รู้คืออะไร Dead Zone ก็คือระยะที่ ที่อนาล็อกเราอะ เวลาเราเลื่อนอะ เราเลื่อนอะ Dead Zone คือระยะที่เราเลื่อนปุ๊บ ในเกมจะยังไม่มีการตอบสนองอะไร เราต้องเลื่อนจนมันเลย Dead Zone ปุ๊บ ในเกมถึงจะตอบสนอง อันนั้นคือ Dead Zone กับเรื่องของ feeling การ การเล่นที่ต่างกันนะ เดี๋ยวเข้าโหมดซ้อมไปดูหน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะดูเลย ดู ดูตรง cursor นะ cursor มัน อ่ะเห็นไหม พอเห็นอยู่ใช่ไหมอ่ะ คือไม่ได้อัด ไม่ได้อัดหน้าจอไง เพราะว่ามันโปรแกรมมันมีปัญหาเลยต้องอัดจากกล้องเอา เห็นไหม นี่ครับ สังเกต สังเกตที่ cursor ตรง ตรงที่มันเลื่อนๆด้านหลัง มันไม่โฟกัสเท่าไหร่นะ ขอโทษที อ่ะ ดูนะครับ เอ่อ ฝั่งนี้แล้วกัน สังเกตที่ cursor นี่ครับ ไม่เลื่อน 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 อ่ะ นู่น ปื๊ดไปเลย ผมเลื่อนนิดเดียวมัน อ่า นี่ เนี่ย มัน อันนี้ผม ผมเลื่อนอยู่นะ เนี่ยมัน มัน มันปื๊ดอ่ะ มันปื๊ดอ่ะ คือ มันมันจะมีผล ในกรณีที่อย่างเนี้ยเป็น cursor เมาส์หรือว่าเป็นแบบเป็นการหันเล็งการเล็งการเล็งยิงอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าเป็นพวกการวิ่งการเดินอะไรเงี้ยจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่มันจะไม่ส่งผลอะไรขนาดนั้นสำหรับการวิ่งการเดินนะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเอาไปเล่นเกมจำพวกเกมเตะบอลหรือว่าเกมเอ่อ จำพวก fighting ที่แบบที่คุณกด กดแค่ปุ่มด้านบนกดแค่ปุ่มพวกเนี้ยหรือไม่ก็แบบ ใช้ตรงนี้เดินกระโดดอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่ดูเห็นไหม นี่ผมผมควบคุมได้อย่างไม่มีปัญหานะครับสำหรับการวิ่งการกระโดดเพราะว่ามันมันไม่มีผลอะไรเท่าไหร่จริงๆเลยนะ แต่ที่มีผลก็คือการหันเล็งซึ่งอนาล็อกสองสองข้างเนี่ยมันเหมือนกันนะครับมันถ้าข้างขวามันไม่ดีข้างซ้ายก็จะไม่ดีด้วยแต่ว่า เราจะเห็นชัดได้สุดคือข้างขวาเพราะว่าข้างขวาเนี่ยมันจะเป็นข้างที่เราใช้ในการหันเล็งนะ ดูนะครับ เฮ้ผมดันไปขนาดนี้แล้วอ่ะผมดันไปขนาดนี้แล้วหน้าจอยังไม่มีการตอบสนองเลยแต่พอผมดันเลยเดซโซนไป มันวืดมันวืดไปเลยเห็นไหม มัน เอาง่ายคือ feeling การเล่นมันแบบมัน เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับกล้องนะจะได้เห็น จะได้เห็นกันชัดๆเลยว่า feeling การเล่นมันแย่จริงคือต้องขอโทษนะจริงๆผมอยากอัดหน้าจอมากเพราะว่ามันจะได้สะดวกกว่าแต่ว่า เอ่อตัว ไอ้ Shadow Play ไม่รู้มันมันมีปัญหาอะไรสักอย่างผมก็เลยอัดอัดหน้าจอไม่ได้ ก็เลยต้องใช้การเนี่ยถ่ายจากกล้องเอา <laughs> ยุ่งยากชิบหายเลยนะ โอเคเห็นไหมมัน อื้อหือมันมัน อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันดูแย่นะแต่ว่ามัน โอ้ยหันนิดเดียวสิ โอ้โห มัน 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 มันไม่ไหวจริงๆอ่ะดูดิ นี่ผมผม ผมเลื่อนมาขนาดนี้แล้วอ่ะหน้าจอมันยังไม่หันเลยดูดิต้องเลื่อนแบบ เนี่ยเห็นไหมนี่แหละนี่คือข้อเสียนะครับในการหันเล็งเนี่ยมันก็เลยจะยุ่งยากมันมันไม่ใช่ยุ่งยากหรอกมันน่ารำคาญเลยแหละนะครับนะมันมันลำบากเลยแหละนะ แต่ปุ่มอื่นปุ่มยิงปุ่มนั่งกระโดดอะไรเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับถึงโอเค feeling มันอาจจะไม่รู้สึกดีเท่าจอยที่มีราคาแต่ว่า มันไม่ได้ส่งผลต่อการเล่นอะไรขนาดนั้นนะครับนะ โอ้แต่การเนี่ยเนี่ยอนาล็อกเนี่ยคือส่งผลของจริงมันเลวร้ายมากเลวร้ายมากๆผมผมทนไม่ไหวผมขอเปลี่ยนจอยเลยแล้วกันรับไม่ได้อย่างแรงนะครับนะ นี่ก็ ลองลองตัดสินใจกันดูครับผมว่าเห็นเห็นชัดขนาดนี้แล้วเนี่ย คือถ้าคุณซื้อจอยมาโดยมีความคิดว่าโอเคฉันเอามาเล่นแค่เกมฟุตบอล หรือว่าเกมแบบเกมต่อสู้อะไรเงี้ยคุณไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับแต่ในกรณีที่คุณจะเอามาเล่นเกม เอฟ พี เอส หรือเกมแข่งรถหรือเกมที่มันต้องการความละเอียดของอนาล็อกสูงๆนะครับ การเลือกจอยที่มีอนาล็อกที่ดีเนี่ยถือว่าเป็นความคิดที่ตอบโจทย์ผมใช้คำว่าตอบโจทย์แล้วกันผมจะไม่เรียกว่าฉลาดมากแล้วกันนะ นะ โอเค มาต่อที่จอยราคาแพงเลยดีกว่า ต้องขอออกออกเกมก่อนนะพอดีระบบ Steam มันยุ่งยากอ่ะคือถ้าผมเอาจอยราคาถูกมาต่อแบบเนี้ยแล้วเปิด Big Picture ปุ๊บอะ พอผมสลับจอยมันจะเล่นไม่ได้นะ สลับจอยสลับจอยปุ๊บมันจะ มันมันต้องออกเกมเข้าใหม่เอาง่ายมันยุ่งยากไปหน่อย โอเค อืมอ่ะ มันอันนี้เสียบแล้วเล่นได้ทันทีนะครับแต่ว่าพอดีผมเล่นเป็น Apex ใน Steam แต่ถ้าเป็น Apex ใน Origin ก็คือเสียบแล้วเล่นได้ทันทีเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นจอยถูกเนี่ยไอ้จอยถูกเนี่ย ถ้าเป็น Apex ใน Origin เสียบเสียบแล้วเล่นไม่ได้นะครับต้องใช้การปรับตั้งนิดหน่อยเพื่อให้มันเล่นได้ ระหว่างรอโหลดเกมขอซดน้ำนิดนึง โอเคมาแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะดูที่ cursor กันก่อน โอ้โห ความรู้สึกมัน คนละเรื่องกับตอนแรกเลยอะคนละเรื่องกับอันอันอันเมื่อกี้เลยอะนะ ผมขอยกทั้งกล้องเลยกันผมจะไม่ยกฐานแล้ว อ่ะ เนี่ยดูดิ ดูที่ cursor นะครับมัน โอ้โหมันมันนุ่มนวลอะ คือมันนุ่มนวลแล้วมันแบบมัน มันไร้ที่ติอะ <laughs> มันไม่เชิงมันไม่ถึงกับไร้ที่ติหรอกแต่ว่าถ้าเทียบกับไอ้อันเมื่อกี้คือมันดีกว่าเยอะนะนะมันดีกว่าเยอะจริง โอเคกลับไปอยู่ที่ฐานเหมือนเดิมแล้วกันนะกล้อง เสียวตกจริงเลยกล้อง ราคาสองหมื่นกว่า ขออนุญาตจัดกล้องดีๆหน่อย โอเค ไปที่การทดสอบใน Firing Range เหมือนเดิม ย้ำเหมือนเดิมนะครับผมขออนุญาตย้ำย้ำคำเดิมเลยก็คือว่าการเลือกซื้อจอยเนี่ยนอกจากจะขึ้นอยู่กับงบประมาณแล้วเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยเล่นเกมแนวไหนด้วยนะครับถ้าเกิดคุณ เล่นเกมแนวที่ผมบอกแนวเตะบอลแนวที่แนวที่มันไม่ต้องการความควบคุมทางฝั่งเนี้ยมากนะครับนะฝั่งการเล็งไม่ว่าจะเป็นการเล็งหรือว่าแบบการ ขับรถเออเกมแนวขับรถนี่ก็ต้องการอนาล็อกที่ดีๆเหมือนกันอนาล็อกแบบเนี้ยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นเกมฟุตบอลที่แบบคุณเล่นอ่ะคุณดันสุดอยู่แล้วคุณไม่ได้มาดันแบบแค่นี้แค่นี้แค่นี้แบบดันทีละนี้คุณแบบโอ้ผมดันสุดทุกด้านเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันไม่มีปัญหาหรอกครับนะ มา อือหือมัน สังเกตไหมครับ มัน มันดีอ่ะ <laughs> ผมผมพูดแค่ว่ามันดีอ่ะเออนะ ก็ในกรณีที่คุณเนี่ยอยากจะซื้อจอยเป็นตัวแรกในชีวิตแล้วยังไม่รู้จะเลือกแบบไหนนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเลือกเกมเอา คุณอย่าไปคิดว่า เอ้ย ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนเล่น เอฟ พี เอส นะ คนเล่นเกม เอฟ พี เอส หรือว่าเกมแข่งรถนะ คุณอย่าไปคิดว่า เอ้ย ผมไม่ไม่เคยเล่นจอยมาก่อนเลย อยากจะซื้อจอยราคาถูกมาฝึกก่อน อย่าไปคิดอย่างนั้นผมนะ อย่าไปคิดอย่างนั้น เพราะว่าถามว่ามันมันถึงทำไมถึงไม่ควรคิดอย่างนั้นใช่ไหม คือ first impression มันจะมันจะแย่มาก ความรู้สึกในการเล่นครั้งแรกมันจะแย่มาก แต่ถ้าคุณมาเริ่มเต้นเริ่มต้น <laughs> ขอโทษหล่นขอถ้าคุณมาเริ่มต้นด้วยอะไรแบบนี้นะ ผมบอกเลยว่า first impression มันสุดยอดมากนะครับ หรือต่อให้คุณเป็นคนที่เล่นจอยแบบนี้อยู่แล้ว แล้วขยับมาจอยแบบนี้ ผมบอกเลยว่า first impression ก็ยังสุดยอดเหมือนเดิม เผลอๆจะมากกว่าด้วย เพราะว่าคุณจับแต่อะไรแบบนี้มาหลายปี อย่างผมเนี่ยผมจับจอยแบบนี้มาเกือบสิบปีนะ เกือบสิบปีตั้งแต่สมัยเล่น Resident Evil สี่อ่ะ จอย พี เอส สอง อ่ะ เป็นจอย พี เอส สอง ก๊อปนั่นแหละ แล้วพอมาจับจอยแบบนี้ โอ้โห มันมันคนละเรื่องจริงนะ <laughs> ยิงไม่โดน เดี๋ยวขอขยับ ขยับฐานกล้องมาให้มันเห็นหน้าจอชัดๆแล้วกันเนาะ โอเค โอเคนะ คือผมบอกเลยว่าตอนที่ผมฝึกฝึกเล่นเกม เอฟ พี เอส ด้วยจอยแรกๆเนี่ย ผมก็มีความรู้สึกนะว่า เอ้ยเล่นจอยเนี่ยมันมันยากว่ะ มัน มันไม่ถนัดอะ เล่นจอยมันไม่ถนัด แต่พอได้ลองมาใช้จับไอ้จอยราคาแพงๆ หรือว่ามันมันไม่ถึงกับแพงอะ เพราะว่าหลักแปดเก้าร้อยมันไม่ได้ถือว่าแพงสำหรับจอยนะครับนะ มันเป็นราคาประมาณกลางๆ ก็คือ เป็นจอยที่มีคุณภาพขึ้นมาหน่อยใช้คำนี้ดีกว่า เป็นจอยที่มีคุณภาพขึ้นมาหน่อยเนี่ยมัน โอ้โห feeling การเล่นมัน so good มากๆนะ นะ ผมสามารถที่จะเล่นได้แบบลื่นไหลอะ คืออันนี้แค่อนาล็อกขวาอย่างเดียวนะ แค่อนาล็อกขวาต่างกันอย่างเดียวนะครับนะ ส่งผลการเล่นได้แบบขนาดนี้อะนะ ซึ่งอันนี้จริงเนี่ยมันไม่ใช่แค่อนาล็อกขวาอย่างเดียว อนาล็อกซ้ายมันก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าพออนาล็อกซ้ายเราใช้แค่เดินเนี่ย เราเราหันสุดมันทุกทิศทางอยู่แล้วนะครับนะ การเดินไม่มีใครมาเดินแบบกดเดินทีละหน่อยๆทีละหน่อยๆ ซึ่งถามว่าเดินทีละหน่อยได้ไหมก็มันก็ได้แหละ แต่ว่ามัน มันไม่ค่อยมีใครทำอ่ะผมว่านะ เนี่ย เนี่ยการการเล็งการคุมปืนอะไรอะไร อันนี้อันนี้ที่เห็นคุมคุมปืนไม่อยู่ อันนี้คือผมยังไม่ชินกับการเล่นจอยนะ แต่ถ้าเป็นคนที่เล่นจอยดีๆแล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่าการคุมปืนมันจะนุ่มนวลกว่านี้มากนะ ซึ่งอันนี้ก็คือผลจากการที่มีอนาล็อกดีๆนะครับ การที่มีอนาล็อกดีๆเนี่ยก็คือชีวิตดีไปเลยนะครับสำหรับเกมแบบนี้นะ ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในข้อตัดสินใจนะครับผมว่าคุณควรจะซื้อจอยราคาแพงๆเลยดีไหมนะครับนะ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังจะซื้อจอยหรือว่า มองหาจอยมาเล่นเกมใน พี ซี นะครับผมนะ ไม่ใช่แค่กับ พี ซี นะครับ กับพวกคอนโซลด้วย เพราะว่าเดี๋ยวนี้พวกคอนโซลอย่าง พี เอส สี่ Xbox อะไรเงี้ย มันก็มีจอยทางเลือกใช่ไหม จอยแบบจอยทางเลือกราคาถูกๆที่แบบสามารถต่อกับ Xbox กับ พี ซี ได้อะไรเงี้ยก็ แต่ว่าคุณภาพก็จะตามราคานะครับนะ ก็ลองลองชั่งใจกันดูว่าซื้อจอยแบบนั้นดีไหมหรือว่าเออจ่าย จ่ายให้มันแบบคุ้มหน่อย ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นเกมที่มันต้องการความละเอียดของจอยอย่างนี้ ความละเอียดของอนาล็อกอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย ก็การจ่ายในราคาที่ถูกก็อาจจะถือว่าคุ้มค่ากว่านะครับ แต่สำหรับคนที่ต้องการเอามาเล่นในเกมที่แบบมันมันต้องการความ ความเขาเรียกอะไรความละเอียดของอนาล็อกแบบนี้นะ การจ่ายในราคาที่แพงขึ้นกว่าหน่อยเนี่ย มันก็จะส่งผลต่อการเล่น แล้วก็ความรู้สึกที่แบบมัน feel good มากๆนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ